เงินทองความอลังการ
ไอไม่มีปัญญาซื้อแพง
หมอต้องการพิสูจน์ตัวเองว่าการไปเที่ยวแต่ละครั้ง เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะก็ได้ และครั้งนี้หมอกับมาดามต้องการ challenge ตัวเอง ด้วยการไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วเรามาดูกันว่าภารกิจนี้จะสามารถเป็นไปได้หรือไม่ ฮัลโหล
ฮัลโหลครับหมอ
ว่าไงพี่เตี้ยง
ผมอยู่มาเก๊าหมอจะมาเที่ยวไหมครับ เดี๋ยวผมจะส่งรถโรลส์รอยไปรอรับที่สนามบิน
โอเค เดี๋ยวผมเก็บของแล้วออกเลย และตอนนี้เรามาอยู่กันที่มาเก๊า พี่เตี้ยงและพี่เตี้ยงตกลงกันไว้ว่าจะส่งรถโรลส์รอยมารับแล้วไม่เห็นมารับเลย คุณหมอสุนิลต้องรอคิวแท็กซี่ แต่ที่นี่แท็กซี่เขาดีนะฮะคิวเขาจัดระเบียบได้ดีมากแล้วก็เร็วฮะไม่ได้ว่านานอะไรคือจากตรงนี้ไปโรงแรมหมอว่าประมาณสัก 10-15 นาทีก็ถึงละเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโรงแรมที่สวยเป็นยังไง นี่คือความสวยงามมาดามไม่ยอมมาแล้วตอนนี้
โอ้ สวยมากเลย ดูสิ สวย
หมอสุนิลว่าฝ้าเพดานที่บ้านหมอสุนิลสูงแล้วนะแต่ที่นี่สูงอลังการหมอสุนิลยอมแพ้และดอกไม้หอมมากเลยนะปูเจ้า
หอมหอม
หอมไหม
สวย หอม
หอมจนอยากหอมแก้ม หมอสุนิลก็ไม่มีอะไรทำนะครับวันวันหนึ่งตอนนี้ดื่มน้ำองุ่นไป2 ขวดแล้วก็จะกลับห้องนอนเดี๋ยวไปปาร์ตี้ต่อที่ห้องเปิดเพลงดังๆให้ room service มันโทรขึ้นมาด่าหมอสุนิลว่าหมอสุนิลเปิดเพลงดังเดี๋ยวดูนะครับว่าโรงแรมเขาจะระเบิดเถิดเทิงแค่ไหนนี่เขาจอดรถสปอร์ตเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวหมอให้มาดามซื้อให้เลยคืนนี้แล้วก็นำเข้าประเทศไทยจ่ายภาษีถูกต้องหมดทุกอย่างทุกเม็ดทุกสตางค์แล้วเดี๋ยวจะไปขับเฉี่ยวบนถนนสุขุมวิทกับสีลมก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับหมอสุนิลจะไปแล้วนะครับขึ้นลิฟต์แล้วโย ก็ตื่นเช้าขึ้นมานะครับเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นเฮ้ยห้องที่เราจองมันไม่ได้ห้องที่เราจองนี่มาดามก็ระเบิดลงเลยใส่ reception ชุดใหญ่ว่าเราจองห้องแบบให้เห็นและน้ำพุเขาเลยอัปเกรดเป็น Presidential Suite ให้คุณหมอแจ็คพอตเลยมาดูกันนะครับคุณเชื่อเป็นไงตื่นเช้ามา
โอ้ดีมากเลยเพราะว่าตื่นมาเซอร์ไพรส์เลย
มาดามนี่จะโชคดีตลอดเดี๋ยวดูนะฮะว่าน้ำพุมาแล้วถ้าเห็นนะครับวิวสวยมาก
จริง
เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับห้องนี้เดินกันจนเมื่อยแน่นอน มีห้องน้ำ2ห้องดูนะฮะมีห้องนวดอีกต่างหากมาดามนี่ก็ต่อรองเขาเก่งเอานวดได้2ครั้งประหยัดเงินไปอีก 80,000 กว่าบาทโอ้โหเริ่มเทิมเลยเมื่อวานพี่เตี้ยงบอกเฮ้ยโรงแรมนี้มันคล้ายๆบ้านหมอเป๊ะเลยฮะห้องนอนผมก็อย่างเงี้ยสวยมากคนเราชีวิตนะฮะใช้ให้มันมีความสุขใช้ให้มันสนุกนะครับเที่ยวกันให้เยอะๆนะครับคุณหมอสุนิลก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆบางคนบอกว่าคุณหมอสุนิลแก่แล้วทำคลิปทำไมผมบอกว่าโอ๊ยผมทำเพื่อ memory แบบว่าเวลาผมแก่มาผมจะได้เปิด YouTube แล้วก็ดูไม่รู้สมัยนั้นเราจะมี YouTube หรือเปล่าคุณเจ้า
ยา
ใครแพ้
ใครแพ้
ไหนไหนบอกว่าจะไม่ช้อปปิ้งไง
I ชอบอยู่แล้วไม่บอก I บอกเมื่อไหร่อ่ะ
ไม่เอ๊ะ อะไรสีส้มๆมันไม่ได้ช็อปเลยเหรอ
ก็ไม่ได้ชอบ สีส้มทุ่งเฉยๆ
ถุงเปล่าเหรอ
ใช่
ไม่ซื้อใช่ไหม
ไม่ซื้อ
ผมชนะเห็นไหมผมไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ใช่ใช่
ก็นี่นะครับตกลงมาดามแพ้นะ สุดท้ายก็เสร็จไปเลย
ใช่
กี่ล้านหมดไป
ไม่รู้
ไม่ยอมบอกนะว่าช็อปไปกี่ล้าน เดี๋ยวหมอสุนิลจะบอกให้ในคลิปหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวตอนแกะกล่องของดูของก่อนนะโย่
ใครแพ้ใครแพ้
คุณอะแพ้เพราะว่าคุณซื้อก่อน
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมซื้อทีหลัง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ผมซื้อที่หลังผมไปซื้อทั้งกุชชี่ทั้งแอร์เมสซื้อหมดทั้งร้านเลย อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเขาจะไปส่งที่ห้องอีกต่างหาก เดี๋ยวเราไปเปิดถุงดูกันว่าเราซื้ออะไรกันบ้าง โย่
คุณหมอทำอะไรอยู่
ปูจ้า
อย่า
อยู่กันที่มาเก๊า มันก็ต้องมันแบบสุดๆจริงนี่
จริงเหรอเทอีกแล้วเหรอคะ
แชมเปญ
ไม่ใช่แชมเปญเหรอ
ท่านผู้ใหญ่ของเกาะมาเก๊าเจ้าของมาเฟียส่งมาให้
อู้
โอ้
อันนี้เทเลย
แกรักผมมากเลยนะ คนที่เป็นทำไมผมชอบมีเพื่อนเป็นมาเฟียเยอะมากเลย โอ้โห
ไม่รู้
ส่งแชมเปญมาให้ถึงห้องก็ต้องดื่มหน่อย
โอเคแล้วก็เทด้วยนะ
ไม่เท
เทเทสำคัญ
ขวดนี้มันแพง ใครขวดแพงๆ ใครเขาจะเท
เทเทสำคัญ
อันนี้เชียร์ดื่มอย่างเดียว
อย่า
เอ้ผมถามจริงๆเหอะทำเราไม่ไปดูทัวร์ข้างนอกบ้านกันเลย
มีที่นี่ทัวร์ด้วยเหรอ
คุณทัวร์แค่Balenciaga Rolex Louis Vuitton Hermès Gucci นั่นแหละทัวร์ของหมอสุนิล
ใช
โย่
อ้าวทำไมเต็นเพื่ออะไรอะสีส้มเพื่ออะไรอยากรู้ไว้หน่อย
ก็วันเกิดคุณจะมาใช่ไหมคุณก็รู้ผมเป็นคนชอบตื่นเต้น
ใช่ อ๋อเหรอ
ซื้ออะไรก็ซื้อก่อนเวลาทำอะไรก็ทำก่อนเวลาไม่ต้องไปรอมันรอวันเกิดคุณวันที่3
จริงเหรอ
ธันวานะครับ ให้อันนี้แล้วนะ แล้วก็วันที่3จะให้แค่ดอกไม้ดอกเดียว
โอเค เอาไปดูสิเปิดสิไอโอเค
เอาเปิดเปล่า อ่ะโอเคคุณต้องเปิดสิของขวัญวันเกิดคุณ
โอเคโอเคโอเคมีอะไร
ตอนนี้ก็มาดามนะครับ จะเปิดของขวัญวันเกิดนะครับ ดูซิว่าหมอสุนิลซื้ออะไรให้
โอ้ my god มีอะไรนะคะ โอเค
กล่องสีส้มนี่ใครบ้างไม่ชอบ
ได้
เปิดเข้าไป เปิดเข้าไป เปิดเลย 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 เปิดเลย
อะไร
ทายซิอะไร
ไม่รู้
คุณชอบแน่นอน
ดอกไม้เหรอ โอ้ my god สีแดงสีของใคร Superdoc เลย
สี Superdoc
ว้าวสวยมาก I love
ดูอันอื่นด้วยได้มีอะไร
โอเคมีอะไรอีก
มีตั้งเยอะแยะ
โอ้ อ่ะอันนี้อะไรอ่ะอ่า โอเค Oh my god เปียโน
เบนนี่ไม่ใช่เปียโน
ไม่ใช่กีตาร์
กีตาร์ไหนดูซิไหนดูซิเอาให้
ตื่นเต้น
FC ดูชัดๆหน่อย
กีตาร์โอ้มีอันนี้ด้วยเหรอกีตาร์เดี๋ยวนะ
มันเป็นเพลง
มีเล่นกีตาร์ได้
โอแค่เนี้ย
ใช่
โอเคผมไม่รู้ผมเดินเข้าไปเขาก็บอกว่าถ้าซื้ออันนี้ต้องซื้ออันนี้ด้วย
โอเคอันนี้ใส่ที่นี่เลยนะ
ใส่เลยนะ
โอเค
ใช้เลยเปล่าวันนี้
ก็ใช่สิ
ใช้เลยเหรอ
ใช่ไอใช่อยู่แล้วโอ้สวยมากชอบ love you จุ๊บจุ๊บ
หมดไปหลายตังค์นะเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรไปทำงานต่อโอเค
ปูเจ้า
อะไร
คุณไปทำอะไรมา
ใช่ไอคิดว่าเอาของขวัญวันเกิดคนเลย
วันเกิดผมมันเดือนมกรา
ไม่เป็นไร I plan อยู่แล้วคุณ
แล้วคุณซื้ออะไรมา
ชอบ plan ดูสิเซอร์ไพรส์เลยอะไรบ้างคุณคิด
แต่ของแพงผมไม่เอานะ
อันนี้ไม่แพงอยู่แล้ว I ไม่มีปัญญาซื้อแพง
คุณมีเงินตั้งเยอะแยะ
I ไม่มี
ไม่มีเหรอ่
<laughs> ใช
เห็นบอกว่าพ่อคุณให้เงินคุณเยอะมากเลย
ใช่ วันนี้ของพ่อสิไม่ใช่ I
ไม่ใช่ไอ
ใช่พ่อก็พ่อใช่
อ่ะโอเคมาดูเดี๋ยวมาดูอะไรเนี่ยมาดูแล้ว
โอเคปะไปดูก่อนสิมีอะไรบ้าง
ก็มาดูนะครับว่ามาดามซื้ออะไรให้หมอผมยังไม่เปิดกล่องสีส้มนะเปิดนี้ก่อน
โอเค
โอ้โห
เสื้อเชิ้ต
แล้วคุณรู้ไซส์ผมได้ไง
ก็ไอรู้อยู่แล้วไอแต่งงานกับยูหลายปีเลย
ผมใส่เลยนะ
ใส่เลยโอเค
เดี๋ยวใส่เลยเท่มากเลยเสื้อตัวนี้
ชอบใช่ไหม
ชอบดูแล้วมีอะไรอีกตัวหนึ่ง
บอกแล้ว โอเคดูซิดูซิดูซิคุณชอบอะไรอ่ะคุณขี้
คุณไปเหมากุชชี่มาเหรอเนี่ย
ไม่คุณขี้หนาวไม่รู้คุณอยากเอา hoodie หรือเสื้อ
อันนี้ก็ใส่สบายใส่ไปทำงานก็ได้
ใช่ได้ก็ชอบไหมแล้วก็สุดท้าย
ชอบ คราวนี้มาดู
อะไรบ้าง
Hermès มันมีอะไรให้ผู้ชาย
ไม่รู้ดูซิ อ่ะไม่บอกคุณชอบอะไรเยอะที่สุด
โอ้โห
ใช่
นาฬิกาสีส้ม
ใช่อันนี้808
สวยมากเลย
สวยนะใส่ดูซิ
เดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่เลย
ใส่เลยแล้วก็ดูวันนี้ใส่ด้วยนะ
โย่ทุกคนครับวันนี้คุณหมอสุนิลตื่นมาเช้าวันสดใสที่เมืองมาเก๊านะครับเมืองที่เต็มไปด้วยคาสิโนการพนันคุณเชื่อไหมครับว่าคุณหมอสุนิลไม่ได้เดินเข้าที่โต๊ะการพนันแม้แต่โต๊ะเดียวเพราะคุณหมอสุนิลมัวแต่ดื่มน้ำองุ่นกับแชมเปญวันนี้มากินข้าวกันที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นนะครับผมเห็นห้องไวน์ของเขาแล้วผมอึ้งเลยมันใหญ่มโหฬารคือที่ผมทำคลิปอันนี้เนี่ยนะมันไม่ใช่อะไรนะผมจะเอาดีไซน์เขาไปก๊อปปี้แล้วก็ไปทำห้องไวน์ที่บ้านนะครับสวยมากเลยนะครับแล้วก็ไวน์คอลเลกชันแต่ละขวดเนี่ยนะมีตั้งแต่ระดับขวดที่นี่มีตั้งแต่ระดับขวดละ 2,000 บาทยันขวดละ 5 ล้านบาทนะครับ5 ล้านบาทถามหมอสุนิลจะกล้ากินไหมขวดละ 5 ล้านหมอสุนิลเอาตังค์ไปช่วยคนจนดีกว่าหมอสุนิลไม่กินหรอกหมอสุนิลกินขวด 2-3 พัน 4,000 เต็มที่ก็พอแล้วนี่ก็มาดามถือกล้องอยู่ปูจ้า
ยัง
คุณว่าไงเราทำห้องไวน์แบบนี้ที่บ้าง
ใช่ยูบอกถูกต้องอยู่แล้วไอชอบอยู่
ใช่ไหมผมไม่เล่นการพนันเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่คุณไม่ต้องกินกินเป็นทุกๆเลย500 1,000
ก็สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูดูนะครับโอ้โห เป็นตรูสทั้งนั้นเลยนะครับ ของเด็ดๆนะครับก็คุณหมอสุนิลก็เป็นคนน่ารักอย่างนี้แหละก็ไปที่ไหนก็มีแต่คนรักคนชอบคุณว่าวันนี้แต่งตัวสวยจะไปไหน
มีอะไร ไอสวยอยู่แล้วตลอดสวย
สวยตลอดเลยเหรอ
ใช่ผอมใช
ผอมแล้วผมผอมลงปะ
่ ยุผอมลงด้วย
ผอมลงด้วย
ใช่
เราสองคนนี่ยิ่งแก่ยิ่งหล่อปะ
จริงไอไม่แก่
คุณไม่แก่เหรอ
ยูแก่ยูแก่
ผมแก่ดิผมก็50กว่าแล้ว
จริงโอเคโอเค
จะเกษียณแล้ว
จริงเหรอโอเค
จริง
ได้มาเก๊าสนุก
สนุกนะ
ชอบโรงแรมสวย
จะบอกอะไรให้แฟนคลับว่าต้องมามาเก๊า
ทุกโรงแรม มาเก๊าโรงแรมหลายอย่างเลยนะก็บอกว่าเป็นไปที่ไหนก็ได้แล้วก็ถูกไม่แพง
ไม่แพงฮะ
ไม่แพงมาเลยถามเที่ยงกับหมายลุยสิมาเก๊า
ไม่ พี่เอี้ยงมาเก๊าเป็นไง
สุดยอดมากเลยฮะอาหารอร่อยมากครับ
ไม่
ค่ะ
ทริปนี้ได้อะไรบ้างกระเป๋ากี่ใบ
โอ้โหอย่าพูดเรื่องกระเป๋าดีกว่าพูดเรื่องกินดีกว่ากลับไปเป็นนักรีวิวติ่มซำได้เลยอร่อยทุกร้านต้องมานะคะมาเก๊า
กิน ใช่ไหมโดยเฉพาะร้านอะไรที่ดิ่มซำอร่อย
เออชอบที่โรงแรมที่เอทก็อร่อยค่ะ
ลิสบัว
ลิสบั
แล้วก็ที่โรงแรมที่เราพักก็ดีที่วินพา
ว ใช่
วินเล
เลส
วินพาเลส
ใช่
ก็อร่อยฮะ
อร่อยมากค่ะ
เล็กวิว
มีอะไรที่จะฝากบอกแฟนคลับว่าถ้ามามาเก๊าต้องทำตัวยังไงบ้าง
อย่าลืมนะคะมามาเก๊ามาดูคลิปนี้ของหมอสุนิลแล้วก็มาตามรอยนะคะ
เยี่ยมแล้วก็น้องไมค์เขามีเปิดคลินิกอะไรนะฮะ
อ๋อก็ตอนนี้เปิดคลินิกนะคะคาร่าคลินิกค่ะตรงพระราม4นะคะมาทำสวยกันได้เลย
คุณย่าทำอะไรอ่ะวันนี้
วันนี้ทานโรตี
ทานโรตี
I sitting โรตี
เป็นแขกก็ต้องกินโรตีใช่ไหม
ไม่คนไทย
ไม่จำเป็นเนี่ย
I คนไทยคนไทยกินด้วย
คุณมีบัตรประชาชนหรือเปล่า
มี
ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ
คุณไม่ต้องพูดสิอ่ะโอเค I กินแล้วไม่พูดแล้วอันนี้ใส่
คุณพูดภาษาจีนได้เปล่าเจ๊กหงอซาซี
ไม่ได้
ไม่ได้เลยคุณพูดไม่ได้ผมยังพูดได้เลยเจ๊กหงอซาซี
I พูดไม่เป็น โอเค จริงเหรออันนี้คืออะไร
หงอลักจับปึ้งก็นับ1 ถึง 10อะอะไรนะไม่อะไร
เจียปึงเจียปึง
แล้วก็ไม่นับยังไงนะ1 2 3
一二三四五六七八九十。
โอเคไม่มีใครเข้าใจเลยนะครับตอนนี้เหมือน
โอเคต่อไปต่อไปโอเคอันนี้ใส่แล้ว
ต่อไป ใส่โรตีแล้ว
แล้วก็ใส่แตงกวาอันนี้สำคัญ
อ๋อผมรู้แล้วแตงกวานี้มันเพิ่มพลังเรื่องเซ็กคุณ
จริงเหรอ
ถึงชอบกิน
อู้ดูสิอันนี้
อันนี้อะไร
เป็นต้นหอม
ต้นหอม
ใช่อร่อย
แล้วก็ใส่อะไรอีก
ใส่เป็ด
เขาเรียกว่าเป็นหนังเป็ด
ใช่นางเป็ด
หนังเป็ด
ใช่อันนี้แล้วก็หลังจากนี้ใส่ซอสเพิ่มได้อีก
ใส่ซอสเพิ่มอีกคุณไม่กลัวอ้วนเหรอ
โอเค ไม่เป็นไรนิดเดียวก็ไม่อ้วนอยู่แล้วไอ้ผอม
ผอม
ใช่
คุณนี่กินจุจังเลยนะเปลืองนะ
ดูสิแล้วก็หลังจากนี้เป็นแบบนี้กลมๆแล้วก็
ก็กินแล้วอร่อยป่ะ
อื
FC ดูนะครับ หมอสุนิลกินอะไร กินพริก มาดูกันนะครับ คืนนี้ขนมปัง โอ้โห มาดามเล่นสั่งชุดใหญ่เลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมากินขนมปังหรือว่ามากินข้าวกันแน่ ต่อมานะครับ นี่ก็เป็นเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ โลละ 500,000นะครับ ไม่รู้วันนี้คุณหมอสุนิลจะกินกี่กิโล จัดมาชุดใหญ่เลยมาดามสั่งมา เพื่อนรัฐมนตรีส่งมาให้ อาหารของฝรั่งเศสและอิตาลี ซึ่งเป็นประเทศแรก ๆ ที่คลั่งไคล้ของเห็ดชนิดนี้ แบบสุด ๆ จนความนิยมแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลก และในเวลาต่อมาทำให้ทรัฟเฟิลเป็นวัตถุดิบชั้นเลิศ และถูกยกย่องอย่างสูงในโลกของอาหาร พร้อมกับถูกขนานนามว่าเป็นเพชรของครัว และทรัฟเฟิลกลายเป็นเห็ดที่มีราคาแพงที่สุดในโลก และแพงกว่าทองคำเสียอีก โดยเห็ดทรัฟเฟิลดำมีราคาสูงถึง 3,500 เหรียญสหรัฐต่อกิโลกรัม โดยเห็ดทรัฟเฟิลขาวที่มีชื่อเสียง ซึ่งในตอนนี้สามารถพบเฉพาะที่เมืองอัลบา ในแคว้นปีเอมองเต้ ในอิตาลีนั้นมีราคาสูงกว่าอีกเกือบถึง 2 เท่า เมนูแรกนะครับก็จะเป็น White Truffle ที่เมื่อกี้เราเห็นเป็นก้อนเป็นก้อนกิโลละ 500,000นะครับ เอามาเสิร์ฟ เดี๋ยวคุณหมอสุนิลจะลองชิมดูว่ามันเป็นยังไง ก็นี่นะครับเป็นคาเวียร์แล้วก็มีไข่เล็กๆนะครับ ตอนนี้เชฟเขาก็จะขูดทรัฟเฟิลกิโลละ 500,000นะครับ หมอสุนิลวันนี้จะโดนสักกี่แสนเนี่ย ขูดไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เห็ดอะไรวะ แพงจังเลย แล้วก็ตรงนี้ก็มีเห็ดด้วยนะครับ อยู่ตรงกลาง คือเมนูวันนี้จะเป็นส่วนใหญ่เน้นทรัฟเฟิลนะฮะเป็นเห็ดพิเศษนะครับ ในโลกจะหายากมากนะครับ ก็เป็นเมนูทรัฟเฟิลเห็ด 500,000 เหมือนเดิมนะครับ ก็เมนูนี้มี smoked salmon แล้วก็นี่เข้ามาขูดอีกแล้ว จริง ๆ เลยร้านนี้นี่แบบให้แบบผมสะดุ้งเลย แบบขูดเยอะมากเลย ปกติถ้าเป็นบ้านเรานี่นะจะไม่ขูดเยอะขนาดนี้ อันนี้ขูดแบบไม่เกรงใจเลย เดี๋ยวก็ต้องกินดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไง ก็เมนูต่อไปนะครับเป็น scallop นะฮะ แล้วก็โรยหน้าด้วยทรัฟเฟิลเหมือนเดิมนะครับ น่าทานมากเลยนะครับ อาหารอร่อยมาก เขามีใส่แผ่นทองคำด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนเชฟโรยนะฮะ ขูดเข้าไป แค่นี้ก็100,000แล้วนะครับ นี่นะครับ main course สำหรับวันนี้เป็นไก่อยู่ในพุงหมูนะครับ โอ้โห เชฟเตรียมมาให้ ตัดเลยนะฮะ โอ้เห็นไก่แล้ว มันข้าวมันไก่
And again, we're going to organize more shaving of white truffle.
เมื่อกี้เป็นซอสทรัฟเฟิลนะฮะ ราดบนไก่ที่อยู่ในกระเพาะหมู คนเรามันก็ช่างคิดทำกับข้าวนะ เอาไก่ไปอยู่ในกระเพาะหมู มาอีกแล้วมาขูดอีกแล้วคนนี้ ขูดเข้าไป ขูดเข้าไป ขูด ขูดให้มันหมดเลยเป็นแสนหนึ่งเลย ขูดจริงๆ ขูดเข้าไป ขูดอีก ผมไม่เคยคิดเลยนะครับว่าจะได้กินเห็ดแพงๆอย่างนี้ในชีวิต ถ้าไม่ใช่เพราะว่ามีเพื่อนเลี้ยงนะฮะวันนี้ ปูจ้า
Yeah.
วันนี้คุณจะพาผมไปกินช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ I ชอบช็อกโกแลต I ชอบขนม I ชอบอยู่กินอะไรบ้างโอเค puff วานิลา
เอามาดูจะพาอะไรไปกินอะไร พัฟวานิลา
ใช่ อันนี้มัคโรน
มักโรนทำไมมันมีหลายสีอะ
มัคโรนเป็นไลซีอยู่แล้ว
เหรอ
มัคโรนเล็กๆนะ
เล็กๆใช่ไหม
โอเค แล้วก็อันนี้เป็นบัมบัม
บัมบัม
ใช่ ก็บอกว่าเป็นบัมบัม
บัมบัมบัมเลดี้บัมบัมบัม
ไม่รู้ ใช่ แล้วก็อันนี้ช็อกโกแลต
อันนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นช็อกโกแลต
<laughs> อันนี้เป็น lemon tart
lemon tart
ใช่
แล้วมีอะไรอีกผมเห็นมีสตรอเบอรี่อยู่ตรงนั้นลูกเบ้อเริ่มเลย
ใช่ สตรอเบอรี่ด้วย
กินหมดทุกอย่างเลยป่ะ
ใช่ กินหมดทุกอย่างเลยจบ
แล้วใครจะจ่ายเงินอ่ะ
ก็อยู่ใจ
จ่าย
ใช่
นี่ได้กระเป๋าใบใหม่แล้วจะมาให้ผมจ่ายอีก
ก็ใช่สิ
จ่ายไม่ได้เลย
กระเป๋าเก่า
กระเป๋าเก่า
อันนี้เป็นช็อกโกแลตใหม่ I กินช็อกโกแลต
กินไปเลยแล้วเดี๋ยวอ้วนขึ้น2
ใช่
กิโลกลับกรุงเทพแล้วจะรู้สึก
โอเค ได้ได้โย
ก็สุดท้ายนะครับ 3 คืนที่มาเก๊าสนุกมาก เป็นทริปที่เราไม่ได้ทำ sightseeing อะไร แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้อปปิ้งกับดื่มกินนะฮะ ก็สนุกมากสำหรับการเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะ ก็คุณหมอสุนิลก็ฝากทุกคนนะครับ คลิปของคุณหมอสุนิลในช่อง Superdoc Yo นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปเราจะไปกันที่เมืองบูดาเปสต์กับบรัสเซลส์นะครับ ไปหาแคทที่รับรองถ้ามีเด็กๆอยู่ด้วยก็สนุกมากกว่านี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขเยี่ยม